วันนี้จะพามาดู ลูกหม่อนสวยๆค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ลูกใหญ่ๆ สวยงามมากเลยค่ะ อยากให้ชมแล้วก็อยากให้ชมอีก ทางนี้ก็สุกค่ะ เก็บฝากญาติๆไปกรุงเทพก็ยังเหลือคือเก่า เขาสุกไวก็ยังดกเหมือนเดิมกำลังสุกอีกแล้วค่ะ สวยไหมคะ ต่ำๆก็มีอู้สวยงามมาก ผลไม้ที่เราชอบและมีประโยชน์เนาะ อันไหนที่เราปลูกแล้วได้กินแล้วมีประโยชน์ เราก็ปลูกไปเถอะค่ะ สวยงามด้วย เห็นทีไรก็อดที่จะถ่ายภาพสวยๆมาให้อดไม่ได้เลยที่จะถ่ายมาให้ดู สวยงามมากเลยค่ะโอ้ย ไม่อยากจะเก็บ ไม่อยากจะเก็บเลยนะคะ ลูกสวยๆ ไปถอนหญ้ามาเล็บก็ดำก็เลยมาที่ต้นหม่อนเนาะเมื่อวานก็เก็บไปให้ญาติๆน้องๆเขากลับกรุงเทพกัน วันนี้ก็ยังสุกเยอะเลยค่ะ ทางนี้ก็เยอะเลย ต้นต่ำๆปลูกแล้วได้กินได้แบ่งปันเนาะสิ่งดีๆที่มอบให้ ที่เราปลูกไว้แล้วก็ได้กินได้เก็บ ได้ให้ลูกๆหลานๆฝากไปกินที่กรุงเทพลูกหม่อนสวยงามมากเลยค่ะโอ้ยจังแม่นสะออน บางบ้านเขาจะปลูกต้นใหญ่ๆเนาะต้นใหญ่มากเขาจะไม่ตัดแบบนี้นะอันนี้เพิ่งปลูกได้2 ปี 2 ปีกว่า พอปลูกได้นิดนึงปลูกได้ประมาณนี้ อันนี้ปลูกที่หลัง ปลูกได้ประมาณนี้แล้วเขาจะขึ้น ปลูกได้2-3 เดือนนี้เขาก็มีลูกมีอะไรต่อขึ้นมาเลย ปลูกตอนแรกประมาณ เพราะว่าถ้าเขาติดเนาะเขาจะแทงยอดออกแล้วก็มีดอกไปเลย มีดอกมีลูกเลย คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หม่อนปลูกง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณในการรับชมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะคะ ทุกๆคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ หม่อนสวยๆปลูกง่ายๆ อร่อยด้วย